ปลาอะไร อยู่อยู่ไหม พี่กี้สู้นะดึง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  คือปลาอะไรนะ สวาย ลงไปจับสิ เทโพ
ครับ ต้นมาครับหนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวเรามารอดูผลงานอ้นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกล้องกันครับผมครับ อ้นลงไปเก็บปลาขึ้นมาแล้วนะผม มาประเดิมเมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่ายนะครับเมื่อกี้มีปลาประเดิมตัวแรกไปแล้วคือปลาหมอตะกับ อันนี้มาอีกตัวครับผม นี่ครับปลากระมังครับคลองระพีพัฒน์ครับผม โอเคครับ โอเคครับสวัสดีครับพี่ๆนะนะ วันนี้มาเยอร์ฟิชชิ่ง ก็จะพาพี่ๆนะนะมาคลองระพีพัฒน์เช่นเคยนะครับผม ก็ต่อเนื่องเมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้ปลากระมังไปเยอะแล้วก็ปลาจีนไปหนึ่งตัวนะครับผม ดูไปดูมาเพื่อนๆบอกว่าปลาเล้งนะครับปลาเล้งหัวมันจะเล็กกว่าปลาจีนแต่ก็ น่าจะเป็นปลาเล้งนะครับผมปลา ปลาใหม่นะครับผมที่ที่เคยเจอนะครับผมก็มาเจอที่คลองระพีพัฒน์ก็เลยไปทำปลาส้มกินเองเนี่ยครับผมรอบ เนี่ยครับทุกท่าน นะครับ ได้ปลากระมังปลาตะเพียนเยอะก็เลยชอบ ไปทำเนี่ยปลาส้มกินแล้วทำให้แม่บ้านกับลูกๆกินลูกๆบอกว่าโอเคครับอร่อย ก็เลยมีความคิดว่าจะพาพี่ๆนะนะมาล่าปลาตะเพียน ปลา ปลากระมังนะครับเพื่อที่จะไปทำปลาส้มถ้าได้เยอะจริงผมก็จะไปแจกเพื่อนๆพี่ๆนะนะที่เขากักตัวอยู่ที่บ้านนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันเลยครับว่าวันนี้จะมีปลาส้มไปทำแจกไหมนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพาพี่ๆนะนะไปทำปลาส้มนะครับอีก อี พี หนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผมตอนนี้เราไปล่าวัตถุดิบกันก่อนครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมว่าวันนี้เราจะมีปลาได้ปลาตะเพียนปลากระมังเยอะไหมเพื่อที่จะได้ไปทำปลาส้มนะครับผมหรือว่าจะมีปลาใหญ่หลงมาอีกก็ไม่แน่นะครับของอยู่ในน้ำโอเคครับตามชมกันเลยครับผมครับผม เจอน้ำมูลมาแล้วครับทุกคนมัวแต่ไปขยับรถนะครับพอดีเขามาทำทางนี้ครับ ปลาสร้อยนกเขาครับผมไซส์สวยๆครับผมโอเคครับเดี๋ยวตามดูผลงานกันต่อไปเลยครับผม
อันไหน
ปลาเล็กเล่น
อุ้ยเห็นปลากด
เดี๋ยวเดี๋ยว
กินไส้ไก่เต็มเลย
รอ
ใช่ หางแดงๆอ่ะขึ้นหมอบหมอบหมอบ มีตัวนึงขึ้นมาตัวตัวใหญ่เดี๋ยวไม่รู้ปลาอะไร เขาได้ปลาพูดไหม อันไหนเล่นตะกี้
ไฟเขียว
ปลาอย่างชุ่มอ่ะเว้ยยี่สบมันตามมากินด้วย
หรือว่าแถวครับทุกคนก็เล่นห่างๆนะครับวันนี้ถือว่าเงียบมากเลยครับคลองระพีพัฒน์ อ้นไปนั่งอีกมุมหนึ่งนะครับช่องตรงนู้น ด้านซ้ายมือเนี่ยครับ ต้องไปอีกช่องหนึ่งไม่รู้ว่าจะได้หรือยังไงก็ยังไม่มาเลยครับเห็นนั่งเงียบสงสัยหลับไปแล้วหรือเปล่าครับผม เอาเบ็ดไปคันหนึ่ง ก็ช่วงนี้เขาสไตล์เขานะครับ เขาว่าเขาไม่ค่อยได้ปลาใหญ่เขาเลยซุ่มไปหาคนเดียวโอเคปล่อยเขาไป การตกปลามันเป็นการพักผ่อน เดี๋ยวก็อย่างเนี้ยครับที่เห็นข้างหน้านี่พ่อเฝ้าหมดเลยคนเดียว โอเคครับยังไงเดี๋ยวเราก็มาลุ้นดู ด้วยกันไปเลยครับผม ว่าจะมีคลิปมีผลงานอะไรให้พี่ๆน้าๆดูหรือเปล่านะครับผมแต่วันนี้น้ำมันลดนะครับคลองระพีพัฒน์น้ำลดเยอะ ก็เห็นทั้งคนลงตะข่าย หว่านแหทอดแหก็เป็นธรรมชาติเนาะ ก็น่าจะอาทิตย์นี้น่าจะปิดคลิปคลองระพีพัฒน์แล้วครับ อาทิตย์หน้าน่าจะไปหาหมายอื่นแล้วแหละเพราะว่าน้ำมันแห้งๆและปลาเราตกปลามันก็เริ่มจะกินยากๆและปลาเล็กไม่มีเล่นเลยครับตั้งแต่เช้า มีสร้อยนกเขาอยู่ตัวเดียว โอเคครับพี่ๆนะนะเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผม ทุกคน กำมังมาอีกแต้มครับแอบกินเงียบๆครับผม ทุกคนครับวันนี้ปลาก็เงียบ เก็บเบ็ดเวียงเหยื่ออย่างเดียวเลยนะครับผม ก็ถึงเวลาได้เสียนักรบไปหนึ่ง หนึ่งหนึ่งท่านนะครับนักรบ นี่ครับ ปลายอ่อนคันยาวแล้วครับนี่ครับ วันนี้ไม่มีอะไรเลยครับ เก็บเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อครับเงียบมาก นะครับ เสียไปแล้วหนึ่งนักรบเรา ก็ยังตีไว้เหมือนเดิมนะครับรอมาลุ้นถ้ากินคันนี้ก็ฮาเลยครับผมโอเคครับตามลุ้นกันต่อครับ เวลายังไม่หมดครับผม นี่ครับ อ้นแอบมาตกจุง ช่องนะครับผมช่องกลางคลองครับ น่าจะได้บิ๊กหวายครับผม ค่อยๆลากเดินถอยหลังมา อยู่กันคนละที่นะครับผม นี่ครับ โอเคครับสำเร็จครับผม ครับผม จะอ้นได้บิ๊กหวายนะผม โอเค
มาเลย
สู้ไหม สู้ไหม
สู้อยู่
สู้ไหนไหนนะมามา
พอไปเลยพอไปไปลงข้างล่าง กล้องอ่ะ ป้าอะไร อยู่อยู่ไหม เมื่อกี้สู้นะดึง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  อยู่ป้าอะไรนะ สวาย ลงไปจับสิ เทโพ เทโพ ใช่ไหม เทโพ เอาขึ้นมา โอ้ย มาได้ไงอ่ะ
เออ เทโพทุกคน โอ้โหเพิ่งเคยเจอครับตัวแรก สวยๆเลยครับผม ครับทุกคน เมื่อกี้ก็ได้ปลานี่ไปนะครับ ปลาอะไรวะปลาเทโพนะครับหูดำนะครับแต่ตัวเล็ก แต่ของอ้นเนี่ยได้มาสองแต้มครับผม เป็นบิ๊กหวายหนึ่งตัวแล้วก็ อ่าสวายก็ ประมาณไส้เกือบโลกว่าตัวหนึ่งไปอยู่อีกช่องหนึ่งฝั่งนู้นน่ะ ก็จะเป็นช่องพุ่มไม้เนาะ คิดว่ายังไงอ้นก็ไม่ได้เพราะเอาไปแค่สองคันเอง สรุปวันนี้อ้นได้มาสองแต้ม โดยที่ถ่ายไม่ทันเลยก็มีตอนจังหวะเดินไปเล่นแป๊บหนึ่งแล้วก็จังหวะอ้นได้บิ๊กหวายพอดี แต่ อ้นน่ะที่ได้เพราะว่ามีเด็กเนาะปั่นจักรยานมามาตีข้างๆกัน ตีตีข้างเจ้าอ้นแล้วเขาใช้ขนมปังใช้เบ็ดเดียวเลยบอกพี่แถวเนี้ยปลาสวายมันพอมีว่ายขึ้นว่ายลงพี่ไปใช้เม็ดโฟมมันไม่กินหรอกว่าคนมาตกเยอะพี่ใช้ขนมปังพี่มีไหม ส่วนสรุปเจ้าอ้นไม่มีขนมปังเพราะว่าวันเนี้ยขี้เกียจไม่อยากซื้อคือเรามาคลองระพีพัฒน์สามสี่รอบแล้วก็ได้ปลาทุกรอบเนาะ ปลาสวายก็เคยได้เม็ดโฟมแต่รอบนี้มันไม่เอา มันมากิน กินกินขนมปลาไอ้ฟาร์มเฮาส์ ที่ที่ผมได้เนี่ยก็คือที่ที่ได้เทโพหูดำอ่ะก็คือเหน็บขนมปังนะครับผมเจ้าอ้นเหลือมาหน่อยนึงก็เลยขอเจ้าอ้น เจ้าอ้นให้พอดีเหน็บแป๊บเดียวกินก็เนี่ยครับเป็นเพราะความขี้เกียจแล้วก็วันนี้ผิดพลาดหลายอย่างเลยกล้องก็อยู่ที่เราอย่างเดียวไม่ได้ไปถ่ายเจ้าอ้นก็ยังไงเดี๋ยวถ้าว่าครบพัน sub เมื่อไหร่ผมจะซื้อ GoPro ให้เจ้าอ้นเลยนะครับ ก็เพราะว่าเดี๋ยวนี้เหมือนกับว่าเขาเริ่มโตแล้วเนาะเขาก็เริ่มอยากไปหาหมายเอง ไปหาลองทำเลลองตกเองอะไรเองก็อย่างว่าแหละ เราก็ สไตล์ตกปลาเนาะก็ต้องตามใจเขาเด็กก็ไม่อยากขัดใจเขาอะไรเยอะ เขาอยากไปตกตรงไหนอะไรยังไงอยากทำยังไงอยากแก้ไขวิธียังไงก็คือแล้วแต่เขาเดี๋ยวจะใช้กล้องสองตัวนะครับต่อไปนี้ถ้าถ้าได้ครบพัน sub นะพี่ๆนะนะช่วยกด subscribe ให้หน่อยๆนะครับผมผมจะได้แยกกล้องคนละตัวกันกับเจ้าอ้นแต่ก็เนี่ยครับ จะสามโมงกว่าแล้วเห็นเจ้าอ้นบอกว่า ไอ้ขนมปังเข้าผมก็เลยเนี่ยเพิ่งไปเปลี่ยนเหยื่อเนี่ยเนี่ยรอบรอบรอบเนี่ยรอบประมาณสักประมาณบ่ายสามเนี่ยเพิ่งไปซื้อมาเนี่ยครับแล้วก็คอนเทนต์ที่จะมาทำ ปลากระมังปลาตะเพียนก็น่าจะไม่ได้แล้วครับผม ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตอนจะปิดคลิปผมถ่ายผลงานเจ้าอ้นให้ดูครับ เสียดายไม่มีตอนเยอะตอนอะไรให้พี่ๆนะนะดูน่าเอาน่ะเดี๋ยวยังไงช่วยกด subscribe รัวๆให้เลยนะครับจะได้มีตังค์ซื้อกล้อง GoPro มาใช้โอเคครับผมเดี๋ยวชมผลงานขนมปังต่อไปว่า เบ็ดชุดนี้ใช้ขนมปังแล้วจะกินอย่างที่พวกพื้นที่เขาว่าไหมเด็กพื้นที่ว่าไหมนะครับของลองได้ของอะไรเราก็ต้องลองนะ โอเคครับตามกันต่อครับ ดวงเบ็ดมันเล็ก เอาครับเย็นๆกำลังจะเก็บคันนี้เล่นครับ ครับทุกคน กำมังมากินใกล้ๆนะครับนะครับ สวยๆครับวันนี้ถือว่าเงียบนะครับผม ก็เมื่อตอนบ่ายก็มี ไอ ปลาเลยนะปลาเทโพเข้าตัวหนึ่งแล้วก็เนี่ยครับเพิ่งมาได้แต้มเนี้ยครับผม โอเคครับเดี๋ยวสักพักก็น่าจะเก็บของกลับบ้านแล้วครับผมโอเคครับ โอเคครับ วันนี้ส่วนมากจะเป็นฝีมืออ้อนนะครับอ้อน ขอกำลังใจท่านผู้ชมหน่อยแล้ว
ขอหน่อยนะครับ
ถ้าพัน sub เดี๋ยวจะซื้อ GoPro ให้ไปแยกกันตกต่างหากเลยนะครับนี่ครับผลงานเจ้าอ้อนครับบิ๊กหวายหนึ่งแล้วก็สวายประมาณตัวละไซส์สองโลครับตัวหนึ่ง นี่ส่วนมากจะเป็นผลงานพ่อครับนี่กระมัง พ่อมีไซส์สวยตัวเดียวครับเทโพครับหูดำครับผม คลองระพีพัฒน์ครับ โอเคครับวันนี้ก็มาเยอร์ฟิชชิ่งตอนแรกตั้งใจจะทำ ปลากระมังปลาตะเพียนไปทำปลาส้มนะครับผมก็คงจะได้สวายก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปทำแดดเดียวแล้วแจกแล้วกันครับผม ก็คอนเทนต์ที่จะแจกเพื่อนที่กักตัวก็ยังไม่ลืมนะครับผม ได้อะไรก็ทำอย่างนั้นครับผมนี่นะครับ ช่วงปากท่อเลยจากสะพานมาหน่อยนะครับผม นี่ครับ โอเคครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอ้อนสวัสดีท่านผู้ชมบ๊ายบายคุณครับ